พาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับ ตัวอย่างของต้นผักหวานนะครับ ที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ โดยที่มีต้นแคนี่แหละนะครับ เป็นแคบ้านนะครับ ดอกสีขาวที่เราเก็บทำกับข้าวกันเนี่ยนะครับ เป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ อ่าที่พิเศษก็คือนะครับ เอาไว้ตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะรู้ว่า เราตอนนะครับ แล้วก็เอามาปลูก สำเร็จหรือเปล่านะครับ วันนี้มาดูตัวอย่างที่ผมทำครับ อ่ารู้ได้ไงว่าเป็นกิ่งตอนมาดูด้านข้างครับ มาดูด้านข้าง กิ่งตอนเนี่ยนะครับ มันก็จะ เอ่อผมตอนออกมาประมาณเท่านิ้วโป้งเนี่ยนะครับ ช่วงแรกๆให้มันติดในเข่งนิดนึงนะครับ แล้วก็ค่อยลงเอามาเอาลงมาปลูกนะครับเนี่ยกิ่งมันก็จะแทงออกไปตรงนั้น ตรงนี้แล้วค่อยขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็คือลักษณะของการที่เราปลูกด้วยกิ่งตอนนะครับ มันจะไม่ตรงเลยเหมือนที่เราเพาะด้วยเมล็ดนะครับ แต่ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือ ปลูกฝนเหมือนกันนะครับ ปลูกฝนเหมือนกันกับเมล็ด ผมไม่ได้รดน้ำอะไรนะครับ หลังจากที่เราลงเสร็จนะครับ ก็ปล่อยเขาเลยนะครับ ดูแลวัชพืชหน่อยละกันนะครับ เห็นไหม ก็ยอด เขียวๆอ่อนๆเหลืองๆแบบนี้นะครับน่าเก็บกินนะนี่ผมเด็ดให้ดู แบบอ่อนมากอ่อนมากน่าไปทำกับข้าวเลยครับเพื่อนๆครับ ก็นี่แค่แค่ระยะเวลาสองปีเนาะเนี่ยยังสุดยอดขนาดนี้นะครับ ยังมีพื้นที่เหลือๆนะครับ ผมว่าเอาลองไปปลูกดูนะครับ รับรองได้ผลแน่นอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงแล้วก็ผมจะปิดคลิปไว้ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ ก็จะเล่าถึงผลของการทดลองการปลูกผักหวานป่าด้วยต้นไม้พี่เลี้ยงอื่นๆนะครับ ว่าผลเป็นยังไงบ้างนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ในการทดลองปลูกผักหวานนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ